อีกหนึ่งรางวัลนะครับที่หลายคนรอคอยกัน Melon Music Awards สองพันยี่สิบสอง หรือว่า เอ็ม เอ็ม เอ นะครับที่ก็จัดโดยแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งเลยของเกาหลีอย่าง Melon ครับล่าสุดก็ประกาศรางวัลออกมาแล้วนะครับแล้วก็นับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของวง ไอฟ์ ครับที่แฟนคลับต้องบอกกรี๊ดกันเต็มๆเลย เพราะน้องใหม่เกิร์ลกรุ๊ปวงนี้เพิ่งจะเดบิวต์ได้ไม่ถึงปี ก็สามารถคว้ารางวัลแดซังหรือว่า Grand Prize นะครับในหมวดของ Best Song of the Year ไปได้จากซิงเกิล Love Dive ครับแล้วก็จัดว่าเป็นรางวัลแดซังแรกในการทำงานของพวกเธอด้วยนะครับ โดย ไอฟ์ ครับเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับที่ สาม ที่ก็สามารถทำสถิติคว้ารางวัลแดซังได้เร็วที่สุด รองจากก่อนหน้านี้ก็มี Miss A นะครับแล้วก็มี ยี่สิบเอ็ด โดยใช้เวลาเพียงแค่ สามร้อยหกสิบ วันเท่านั้น นอกจากนี้ครับก็ยังมีอีกหลากหลายรางวัลนะครับที่เธอเนี่ยได้กันไปว่าจะเป็นทั้ง Female Group New Artist of the Year ร่วมกับวง New Jeans นะฮะแล้วก็อยู่ในรายชื่อ Top สิบ Artist ด้วยด้านวงของรุ่นพี่นะครับที่ก็ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่าง บี ที เอส ครับก็ได้รับรางวัลแดซังสาขา Record of the Year จากอัลบั้ม Proof แล้วก็ยังได้รับรางวัล Best Male Group ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี Kakao Bank Everyone Star Award แล้วก็อยู่ในรายชื่อ Top สิบ Artist อีกด้วย ด้านของรางวัลแดซังหมวด Artist of the Year ครับตกเป็นของนักร้องเพลง Trot ชื่อดังอิมยองอุงนะครับแล้วก็รางวัลแดซังสาขา Album of the Year ก็เป็นของ I'm Hero ของอิมยองอุงซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับรางวัลศิลปินชายเดี่ยว Best Male Solo Artist มาครองอีกด้วยแหละครับ ส่วนรางวัล Best Female Solo Artist ครับปีนี้เป็นของ ไอ ยู ซึ่งเธอก็ยังได้รางวัล Stage of the Year กับ ไอ ยู The Golden Hour Under the Orange Sun ครับก็คว้ารางวัลนี้กลับบ้านไปครอง